سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ สิ่งสำคัญ ที่เราควรจะต้องตระหนัก และควรจะต้องเอาใจใส่ ควรจะต้องปกป้องและรักษา ให้สิ่งนี้ อยู่กับเราอย่างมีคุณภาพ จนกระทั่งถึงวันที่เรากลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ผมกำลัง บอกกับท่านคืออีมาน เรื่องของหลักศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคปัจจุบัน ที่มีสิ่งท้าทายต่ออีมาน ต่อหลักศรัทธาของเรามากทีเดียว และการท้าทายนั้น มาในหลากหลายรูปแบบ ด้วยกับ สิ่งที่ท้าทาย บางคน ยอมที่จะ ทิ้ง ลด สิ่งที่เป็นหลักความเชื่อ สิ่งที่เป็นอะกีดะห์ สิ่งที่เป็นอีมาน เพื่อที่จะให้ได้ซึ่งบางสิ่งบางประการ เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตในโลกดุนยา แต่ผมเชื่อมั่นว่าสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะให้ความสำคัญในการปกป้องอีหม่านของเขา รักษาอีหม่านของเขา ให้เป็นอีหม่าน ที่ เข้มแข็ง เป็นอีหม่านที่มีความ สมบูรณ์ที่เขา สามารถที่จะ รักษาและให้มันสมบูรณ์ได้ในชีวิตของเขา ปกป้อง สิ่งที่จะมาทำลาย หรือสิ่งที่จะมาลดทอนอีหม่านของเขา ที่มีต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อีหม่าน เปรียบเสมือน ต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นชัยรตุนมุบารอกะตุนอาซีมะตุนนัฟ กะซีรตุสซะมร ต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นไม้แห่งบารอกะห์ ชัยรตุนมุบารอกะ อาซีมะตุนนัฟ เป็นต้นไม้ที่จะยังคุณประโยชน์ มากมาย กะซีรตุสซะมร จะ ผลิดอกออกผล และก็ ให้กับผู้เป็นเจ้าของได้ลิ้มรสผลแห่งอีหม่านนี้ มากมาย เราต้องรู้ว่าอีหม่าน ต้นไม้ต้นนี้ที่เรียกว่าชัยรอตุลอีมาน สถานที่ปลูกมันอยู่ที่ไหน ต้นไม้ต้นนี้ ปลูกในหัวใจ หัวใจคือสถานที่แห่งอีมาน แปลว่าบ่าวคนใดก็ตาม ที่เขาจะอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจของเขาจะต้องเป็นหัวใจที่ รับ สิ่งที่เป็นหลักศรัทธาที่มีโครงสร้างหลัก6ประการ อย่างที่หะดีษ ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม รายงานญิบรีน ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปลักษณ์ที่เป็นชายรูปงาม แต่งตัวเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการเดินทาง ลายุรออะลัยฮิอาซารุสซะฟร วะลายะอาริฟุฮูมินนาอะฮัด ไม่มีร่องรอยการเดินทางแล้วก็ไม่มีใครรู้จัก เสร็จแล้วก็มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาถามเรื่องอิสลาม แล้วก็ถามเรื่องอีมาน ฟะอัคบิรนีอานิลอีมาน บอกฉันซิว่าอีมานคืออะไรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่า อันตุมินะบิลลาฮิ วะมะลาอิกะติฮิ วะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิร วะตุมินะบิลกัดริค็อยริฮิวะชัรริฮินบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบไปกับชายผู้นี้ ซึ่ง เขาคือญิบรีล ว่าโครงสร้างของหลักศรัทธามีทั้งหมด6ประการด้วยกัน โครงสร้าง6ประการนี้ต้องยังรากลึกในหัวใจของผู้ศรัทธา เป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญ แปลว่าหลักศรัทธา6ข้อผู้ศรัทธาต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ ต้องรู้หลักศรัทธาทั้ง6ข้อ เพราะนี่คือรากแห่งต้นไม้ต้นนี้ สถานที่ของมันคือหัวใจ แปลว่าหัวใจที่จะบ่มเพาะหล่อเลี้ยงปลูกต้นไม้ต้นนี้ต้องเริ่มต้นที่หัวใจ แล้วอาหารของต้นไม้ต้นนี้คืออะไร วะฮยุนมินัลลอฮ์ น้ำ ที่จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ผลิดอกออกผล ต้องเป็นวะฮยุนมินัลลอฮ์ต้องเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา อันหมายถึงอัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะเห็นได้ว่าบรรดาซอฮาบะห์ได้ให้ความสนใจได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้อย่างมากมาย ได้ทำการศึกษาเรียนรู้ในรุกลอีมานทั้ง6ประการ พยายามรักษา อีมานให้อยู่กับเขา และพยายามป้องกันสิ่งที่จะทำให้ อีมานของเขามัวหมอง ทีนี้ เมื่อรากของอีมานอยู่ในหัวใจ ด้วยรากฐาน6ประการ ต้นไม้ต้องมีกิ่งครับ กิ่งของต้นไม้ต้นนี้คืออัลอามาลุศศอลิฮะห์ อัตตออาตอัลมุตะนะวิอะห์ กิ่งของต้นไม้ต้นนี้มันประกอบไปด้วย การ ทำอามานที่ซอและห์ และการภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาในรูปแบบต่างๆที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ ฉะนั้นในอะกีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อีมานไม่ใช่หลักความเชื่ออย่างเดียว แต่อีมานจะต้องประกอบไปด้วย3ส่วนคือหัวใจเชื่อมั่น ปากเรายืนยันและพฤติกรรมของเราต้องแสดงออกในสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอีหม่านที่อยู่ในหัวใจ ฉะนั้นกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ต้นนี้มันคืออัลอามานอัลศอลิฮะ อัตตออาตอัลมุตะนะวิอะห์ มันคือการทำความดีอันหลากหลายที่อยู่ในรูปแบบแห่งอัลอิสลามการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารู้สถานที่อยู่แล้ว เรารู้แล้วว่า รากของอีมานจะต้องยังลึกแค่ไหนและมีองค์ประกอบอย่างไร ต้นไม้ต้นนี้จะสมบูรณ์ได้รากต้องแข็งแรงครับ ถ้ารากของต้นไม้ต้นนี้ไม่แข็งแรงอีมานไม่แข็งแรงไม่ต้องไปดูกิ่งมันครับ กิ่งมันจะบกพร่องมันจะชำรุดทันที ดอกผลที่จะเกิดขึ้นก็จะไม่สามารถที่จะ ให้เป็นประโยชน์หรือเป็นดอกผลที่มีประสิทธิภาพได้ ฉะนั้นอามานที่ซอและห์จะต้องอยู่บนฐานของอีมานที่ถูกต้อง และอีมานที่ถูกต้องก็ต้องแสดงผลของมันด้วยกับความเจริญงอกงามของกิ่งก้านสาขา และเมื่อกิ่งก้านมันแข็งแรงต้นไม้ต้นนี้สมบูรณ์มันออกดอกออกผล ท่านทราบไหมว่าผลของมันคืออะไร ผลของมันคืออะไรกะซีรตุนซะมัร ที่บอกว่าผลมันนั้นงอกงาม ผลมันคืออัสซาดะฟิดดารอยน์ ผลของมันคือความผาสุก ที่เราจะได้รับในสองภาคด้วยกัน หนึ่งก็คือในดุนยา สองคือในโลกอาคิเราะห์ นั่นแปลว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องรักษาให้มาก วันนี้ เราต้องทบทวนตัวเราเองว่า เรากำลังรักษาอะไร บางคนยอมให้อีมานบอบบางเพื่อรักษาชื่อเสียง บางคนยอมทิ้งอีมานเพื่อรักษาสิ่งที่เป็น ภาพลวงที่เกิดขึ้นในดุนยา บางคนยอมทิ้งอีมานเพื่อให้เงินในกระเป๋าเนี่ยมันไม่ลด ยอมที่จะให้อีมาน เป็นอีมานที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์มีสิ่งเจือปนเพียงเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในสังคม ทำทุกอย่างโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่เป็นรากฐานแห่งอามานมันคืออีมาน วันนี้นอกจากเราไม่ ทำให้อีมานแข็งแรงแล้วเรายังทำให้สิ่งที่ทำลายอีมานเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราด้วย งั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ เมื่อ ต้นไม้แห่งอีหม่านต้นนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องดูแล เราหันกลับไปดู ที่ผมพูดมาทั้งหมด มาจากอัลกุรอานอายะหนึ่ง ในสุเราะห์อันนะห์อายะที่97อัลลอฮ์บอกมันอามิลซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน ฟะละนุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์ วะละนัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอัฮซานิมากานูยะอ์มะลูน อัลลอฮ์บอกในอายะนี้ไว้ชัดเจนครับ มันอามิลซอลิฮัน ใครก็ตามที่ทำอามานที่ซอและห์ เป็นนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์คงทราบบอกกับพวกเราแล้วว่า สิ่งที่จะเรียกว่าอามานที่ซอและห์จะต้องมีองค์ประกอบสองส่วนใหญ่ๆหนึ่ง สิ่งนั้นจะต้องมาจากความบริสุทธิ์ใจเรียกว่าอัลอิคลาส ประการที่สองคืออัลมุตาบะห์ สิ่งนั้นจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอน สุนนะห์ของท่านนบี เป็นสิ่งที่เราต้องยึด เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ แต่เราจะยึดและรักษาอย่างถูกต้องอย่างไร ต้องกลับไปดูบุคคลที่เป็นลูกศิษย์กลุ่มแรกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเขารักษาสุนนะห์ไว้อย่างไรนั่นหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮ์อะลัยฮิมอัจมาอีน และกลับไปดูการรักษาสุนนะห์ตามรูปแบบของซะละฟุสซอละห์ ของบรรดาบรรพชนคนยุคต้นในยุค300ปีแรกที่นบี ได้ ยืนยันถึงความ เป็นคนกลุ่มที่ประเสริฐเอาไว้ค่อยรุนนาสกอรนีซุมัลลซีนะยะลูนะฮุมซุมัลลซีนะยะลูนะฮุม วันนี้ใครก็ตามที่ประกาศจะปกป้องรักษาสุนนะห์นบี แต่เดินสวนทางกับบรรดาซะละฟุสซอละห์ เดินสวนทางกับความเข้าใจของซอฮาบะห์ และไม่เอาความเข้าใจของบรรดา คนในกุรูนมุฟัดดอละห์มาใช้ในการนำตัวเองเข้าสู่ใกล้ชิดความใกล้ชิดต่อสุนนะห์นบีนั่นแปลว่ามันเป็นเพียงคำพูดแต่เพียงลมปาก เพราะคนกลุ่มที่นบีได้ยืนยันว่าเขาคือมาตรฐานแห่งศาสนาคืออัลกุรูนอัลมุฟัดดอละห์ ค็อยรุนนาสกรนีซุมัลลซีนะยะลูนะฮุมซุมัลลซีนะยะลูนะฮุม พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ เมื่อเราจำเป็นจะต้องรักษาอีมาน นั่นแปลว่า สิ่งที่เราจะต้องตระหนักคือ อีมานที่ถูกต้องคืออะไร อัลกุรอานอายะนี้บอกมันอามิลซอลิฮันใครก็ตามที่ทำอามานที่ซอและ มินซะกะรินเอาอุนซาไม่ว่าคนคนนั้น จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เงื่อนไขคือวะฮุวมุมินเห็นไหม เขาจะต้องเป็นคนที่มีอีมาน แปลว่าถ้าไม่มีอีมานที่ถูกต้องอามานที่ซอและไม่เป็นผลครับ หรือเป็นผลกับเขาก็เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่อัลลอฮ์จะตอบแทนเฉพาะในดุนยาเท่านั้นส่วนในโลกอาคิเราะห์เขาจะไม่ได้รับซามะเราะห์จะไม่ได้รับผลแห่งอีมานนั้นเลยหากเขาไม่มีอีมานที่ถูกต้อง ฉะนั้น วันนี้เรามาดู บางทีเราละเลยหรือเราเข้าใจว่าสิ่งที่จะมาทำลายตัวที่เรียกว่าอามานที่ซอและเนี่ย ที่เราเรียกว่าอัชชิรก เราบอกว่าชิริกอย่างเดียวที่อัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษ ส่วนความผิดอันอื่นนั้น เป็นสิ่งที่อยู่ใน พระประสงค์ของอัลลอฮ์ตะอาลาใช่ แต่มาดูนิยามหรือความหมายของอัชชิรก ในอายะที่เรายกกันอยู่เป็นประจำอินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมะยะชา อายะนี้เนี่ย บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่อภัย อินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิ พระองค์จะไม่อภัย ในสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีต่อพระองค์ ท่านทราบไหม คำว่าอัชชิรกในอายะนี้ ไม่ได้แปลว่าเป็นชิรกุลอักบัร หมายถึงไม่ได้แปลว่าเป็นชิริกใหญ่อย่างเดียว แม้กระทั่งเชคอุลอิสลามตัยมียะห์ ยังได้อธิบายอายะนี้ ไว้ในที่หนึ่งท่านบอกว่ามันหมายถึงชิริกเล็กด้วย ในอีกที่หนึ่งท่านบอกว่ามันหมายถึงชิริกใหญ่ จากตรงนี้ ท่านเชคซอลาห์อุซัยมีนได้บอกว่าไม่ว่าจะหมายถึงชิริกใหญ่อย่างเดียวหรือรวมชิริกเล็กด้วย สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือทำอย่างไรให้เราไม่จากโลกนี้ไปโดยมีชิริก เพราะถ้ามีแล้วมันอยู่ในหมวดชิริกเล็กด้วยเนี่ย มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเชิงภาษา เรามีนักเรียนเรียนศาสนาอยู่ด้วย คนที่เรียนไวยากรณ์ เรียนหลักทางภาษาจะรู้ว่า อินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิ อันและฟิอมุฎอระ มันจะต้องตะวีลุลมัสดัร จะต้องแปลงประโยคนี้คำนี้ให้เป็นมัสดัร แปลว่าอินนัลลอฮะลายักฟิรุอิชรากันบิ อิชรอกเป็นมัสดัรของ อัชรากะ พอเวลาเป็นตัวมัสดัรมันเป็นนะกิเราะห์ ในทางภาษาเขาบอกฟันนะกิเราะห์ฟีซิยากินนัฟยีตุฟีดุลอุมูม อันนี้หลักทางภาษา บอกว่า นะกิเราะห์ คำที่ไม่จำกัดความที่อยู่ในรูปคำที่เป็นการปฏิเสธนั้นมันให้ความหมายครอบคลุมตูฟีดุลอุมูม นั่นแปลว่าเมื่อมันตูฟีดุลอุมูมเมื่อมันให้ความหมายครอบคลุมมันจึงรวมไปถึงชิรกุลอัศกอรและชิรกุลอักบัร มันจึงหมายถึงชิริกเล็กและชิริกใหญ่ด้วย แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้าในความหมาย ซึ่งรวมไปถึงชิริกเล็กด้วยเนี่ยวันนี้ต้องระวังกันเยอะหน่อยนะ ต้องระวังกันเยอะหน่อย เพราะวันนี้สิ่งที่เป็นเจตนาของเราแม้กระทั่งในวงศาสนาเนี่ยทำเพื่ออะไร ในวงเผยแผ่ศาสนาเนี่ยต้องถามตัวเองว่าเผยแผ่ไปบนจุดประสงค์อะไร มีสิ่งที่เรียกว่าชิรกุลอัสฆอรแฝงอยู่ไหม เพราะถ้ามีอยู่สิ่งนั้นไม่เรียกว่าอามานที่ซอละห์ เพราะมันจะต้องมีอิคลาสและมีมุตาบะห์ นั่นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่จะต้องตระหนัก สิ่งที่จะต้องทบทวนว่าไม่ใช่แปลว่าชิริกใหญ่กรณีเดียวแล้วไม่มีความหมายอื่นเลยไม่ใช่ ปราชญ์จะมีความเห็นแตกต่างกันว่าชิริกในอายะนี้มันรวมถึงชิริกเล็กด้วยหรือไม่ แต่ในเชิงภาษานั้นมันไปได้ อิชรากันบิ นี่คือกฎ ที่นักศึกษาจะต้องจำเอาไว้ว่าฟันนะกิเราะห์ฟีซิยากินนัฟยีตุฟีดุลอุมูม แปลว่านะกิเราะห์ที่อยู่ในรูปคำที่เป็นนาฟีที่เป็นการปฏิเสธนั้นมันให้ความหมายครอบคลุมแปลว่าคำคำนี้ครอบคลุมกี่ความหมายครอบคลุมหมด ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ต้องระวังแล้วครับ แปลว่ามันอามิลซอลิฮันมินซากรินเอาอุนซาวะฮุวมุมิน ฐานของมันต้องมีอีมานก่อนหัวใจต้องเปี่ยมล้นไปด้วยอีมาน กิ่งของมันผลของมันถึงจะสมบูรณ์ กิ่งมันคืออะไรอามานซอลิฮะ งานที่ดี บางคนบอกอีมานอยู่ในใจส่วนงานไม่ต้องวัดกันไม่ได้ ไม่ได้ระวังปากไม่ได้ระวังคำพูดไม่ได้ระวังสายตาไม่ได้ระวังพฤติกรรมและบอกว่าฉันเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่ นี่ไม่ใช่อะกีดะห์ของอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ไม่ใช่อะกีดะห์ของซะลาฟุสซาละห์ไม่ใช่อะกีดะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนที่ประกาศตนเอง ว่าเป็นคนที่จะดำรงไว้ซึ่งหลักศรัทธาที่ถูกต้องมันจะต้องถูกแสดงออกมาด้วยพฤติกรรมด้วยคำพูดของเขาว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในหัวใจเขาหรือไม่ ถ้าพฤติกรรมทำอย่างหนึ่งหัวใจอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มนิฟาก นิฟากแปลว่าอะไรครับเป็นพฤติกรรมของมูนาฟิก ข้างในอย่างข้างนอกอย่าง ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ซามะเราะห์ของมันถ้าอามานที่ซอและสมบูรณ์ อีมานมี ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะ อย่างแรกที่เขาจะได้รับในดุนยานี้นี่คือซามะเราะห์นี่คือผล อัลลอฮ์จะให้ชีวิตที่ดี ลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะ จะให้ชีวิตที่ดีในดุนยา เวลาเราไปดูตัฟซีรเนี่ยเราจะเห็นคำอธิบายของซอฮาบะห์ อิบนุอับบาส และกลุ่มซอฮาบะห์ได้อธิบายว่า ฮายาตันฏอยยิบะห์หมายถึงอะไรครับ อัรริซกุลฮาลาลอัตฏอยยิบ หมายถึงริสกีที่เป็นฮาลาลและเป็นริสกีที่ดี ท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบบอกว่าอัลกอนา มันหมายถึงความพึงพอใจที่ได้รับ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ เวลาเราจะเข้าใจกุรอาน กลับไปดูความเข้าใจของซอฮาบะห์เห็นไหม นั่นแปลว่าบอกให้รู้ว่าเราไม่สามารถเข้าใจกุรอานและหะดีษด้วยตัวของเรา ไปดูคำอธิบายของบรรดาซอฮาบะห์ของบรรดา อุลามะซะลัฟว่าเขาได้ให้คำชี้นำหรืออธิบายอย่างไร แล้วในอัลกุรอานบอก วะลานัจซิยันนะฮุม อัลลอฮ์บอกและเราจะตอบแทนอย่างแน่นอน ละนัจซิยันนะฮุมอัจรอฮุมในภาคผลของเขาตอบแทนยังไงอ่ะบิอะฮซานิมากานูยะอ์มะลูนใช้คำว่าบิอะฮซานิ อิสมุตับดิล ให้ในสิ่งที่ดีกว่า สมบูรณ์กว่างดงามกว่าอะไรกว่าสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติไป เวลาเราเอาอายะนี้มาเป็นตัวตั้ง เราเข้าใจทันทีเลยว่า อีหม่านที่อยู่ในหัวใจ จะต้องสัมพันธ์กับคำพูดและพฤติกรรมของเราอย่างไร และสิ่งที่จะเรียกว่าอามานที่ซอและห์ จะต้องมีฐานรากสองประการที่เข้มแข็งและเป็นฐานรากที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายมันที่เรียกว่าอัชชิรกุบิลลาห์ และความหมายของคำว่าอัชชิรกุบิลลาห์ไม่ได้หมายถึงชิรกุลอักบัรอย่างเดียวแต่อาจรวมความถึงชิรกุลอัสกอรด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก ยุคปัจจุบันที่ท้าทายเยอะเหลือเกิน เศรษฐกิจสังคม ศาสนา เรากำลังถูกท้าทายในทุกมิติของชีวิต อยู่ตรงที่ว่าจุดที่เรายืน คือจุดที่รอซูลซอฮาบะห์และซะละฟุสซอละห์ยืนหรือไม่ สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรากระทำ เหมือนหรือต่างกับรอซูลซอฮาบะห์และซะละฟุสซอละห์ ทำไมผมถึงต้อง บอกว่านี่คือต้นแบบของเรา เพราะรอซูลุลลอฮ์เป็นผู้บอกครับ คนที่จะเชื่อมั่นในรอซูลได้อย่างถูกต้องต้องไปดูความเชื่อมั่นของซอฮาบะห์ที่มีต่อรอซูลว่าเขาทำอย่างไร และจะรู้ว่าคนในยุคซอฮาบะห์เขามีความเชื่ออย่างไรไปดูคนที่ใกล้ชิดกับเขาที่เรียกว่าคนในกุรูนมุฟัดดอละห์ว่าเขาเชื่อและเขาคิดอย่างไร ทั้งหมดนี้อยู่ในการรับรองของท่านนบีที่บอกว่าค็อยรุนนาสกอรนีซุมัลลซีนยะลูนะฮุมซุมัลลซีนยะลูนะฮุม นั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมาย ในชีวิตของเรา เราจะพบอะไรอีกมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปหาอัลกุรอานกลับไปหาสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามวิถีทางแห่งมาตรฐานที่ศาสนากำหนดให้กลับครับ นั่นคือกลับไปบนแนวทางของซอฮาบะห์ และซะละฟุสซอลิห์ ยึดแนวทางของคนเหล่านี้ในการกลับไปยึดกุรอานและกลับไปยึดสุนนะห์ของท่านนบีและเราจะไม่หลง เราจะไม่เป๋ อย่าให้เราเป็นบุคคลที่ อยู่ในความมืดสีขาว อยู่ในที่มืดแต่เข้าใจว่ามันขาว ซึ่งอันตราย ถ้าอยู่ในที่มืดเรารู้ว่ามืดไม่เป็นไรเพราะเราจะแสวงหาแสงสว่าง แต่ถ้ามืดแล้วตัวเองไม่รู้ว่ามืดอันนี้ไม่มีทางที่จะออกจากความมืดนั้นได้เลยเพราะเข้าใจว่านี่คือความสว่าง อิบนุมัสอูด ได้ขอดุอาบทหนึ่ง เราเอาไปขอกันซะ อัลลอฮุมมะซิดนีอีมานันวะยะกีนันวะฟิกฮะ อิบนุมัสอูด อับดุลลาห์อิบนุมัสอูด ขอดุอาจากอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมมะซิดนีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเพิ่มพูนให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อีมานันอีมาน วะยะกีนันความยะกีนความมั่นใจเชื่อมั่นในอัลลอฮ์วะฟิกฮันความเข้าใจในศาสนาของพระองค์ ขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงเพิ่มพูนในหัวใจของเรา อีมาน ยะกีน และฟิกคือความเข้าใจในศาสนาของพระองค์เหมือนกับที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนั้นได้ขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาและขอให้เรานั้นได้อยู่บนทางตรง จนกระทั่งเราไปพบกับพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.